สวัสดีค่ะเด็กๆป.1 ทุกคน วันนี้บทเรียนจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นแบบทดสอบของบทเรียนที่แล้ว และส่วนที่2จะเป็นการเรียนเรื่องคุณลักษณะของเสียงนะคะ มาเริ่มแบบทดสอบกันเลยค่ะ เป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องกำเนิดเสียงนะคะ แบบทดสอบเรื่องกำเนิดเสียง 1. เสียงใดเกิดขึ้นจากธรรมชาติก.ลูกบอลกระทบพื้นข.แตรรถยนต์ค.ฝนตก ตอบได้ไหมคะ เมื่อนักเรียนตอบได้ก็ให้เขียนคำตอบลงไปที่ข้อ1นะคะ 2. เสียงนาฬิกามีแหล่งกำเนิดเสียงจากอะไรก.ธรรมชาติข.มนุษย์ค.เครื่องดนตรี ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไป 3. การกระทำใดทำให้เกิดเสียงก.ร้องเพลงข.นอนหลับค.นั่งสมาธิ 4. เสียงนาฬิกาเดินอย่างไรก.คลืนคลืนข.ติ๊กตอกค.จิบจิบ 5. เสียงดังจ๊อกจ๊อกตรงกับข้อใดก.เสียงน้ำไหลข.เสียงรถยนต์ค.เสียงนกร้องกิจกรรมต่อไปเรามารู้จักกับคุณลักษณะของเสียงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูหมอกอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะของเสียงจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรามาดูข้อแรกกันนะครับ เสียงประทัดกับเสียงปรบมือ เสียงประทัด เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เสียงเบาตัวอย่างคือเสียงปรบมือ ถ้าหากปรบมือคนเดียวนะครับ เสียงก็จะเบานะ แต่ถ้ามีการปรบมือ 10 คน 100 คน หรือเป็นพันคนนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ดังได้นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ เสียงดังกับเสียงเบา เสียงดังครูยกตัวอย่างนะครับ เสียงตะโกน เสียงตะโกนนะครับ เป็นการออกเสียงที่ดังกว่าปกติ เพื่อที่ทำให้คนที่อยู่ไกลๆนะครับ ได้ยินเสียงของเรา สวัสดีครับเด็กๆ ได้ยินเสียงของครูหมอกไหมครับ สวัสดีครับเด็กๆ ได้ยินเสียงของครูหมอกไหมครับ เสียงเบานะครับ ครูยกตัวอย่างเช่นเสียงกระซิบ เสียงกระซิบนะครับ เป็นการออกเสียงที่เบากว่าปกติ เพื่อให้ผู้อื่นไม่ได้ยินเสียงของเรานะครับ สวัสดีครับเด็กๆ ได้ยินเสียงของครูไหมครับ สวัสดีครับเด็กๆ ได้ยินเสียงของครูไหมครับ จากตัวอย่างเสียงตะโกนและเสียงกระซิบนะครับ ก็สามารถเปรียบเทียบกันได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเสียงตะโกนเป็นเสียงที่ดังกว่าปกตินะครับ ส่วนเสียงกระซิบจะมีลักษณะที่เบากว่าปกติ ดังนั้นเสียงตะโกนจึงมีเสียงที่ดัง และเสียงกระซิบจึงมีเสียงที่เบาครับ ข้อ2นะครับ เสียงยาวกับเสียงสั้น เสียงยาวนะครับ ครูยกตัวอย่างเสียงโทรศัพท์นะครับ เสียงโทรศัพท์เมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเสียงที่ยาวพอสมควรเลยนะครับ เสียงสั้นนะครับ ครูยกตัวอย่างเสียงถ่ายรูปนะครับ เสียงถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเสียงที่สั้น ไม่ว่าจะเป็นการเสียถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือ หรือการกดชัตเตอร์จากกล้องนะครับ ก็จะมีลักษณะเสียงที่สั้นนะครับ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสียงโทรศัพท์เข้าจะมีเสียงที่ยาวกว่าเสียงกดถ่ายรูปนะครับ ข้อ3นะครับ เสียงทุ้มกับเสียงแหลม เสียงทุ้มยกตัวอย่างเสียงตีระฆังนะครับ เสียงตีระฆังนะครับ จะมีลักษณะที่ทุ้มต่ำนะครับ เสียงแหลม ครูยกตัวอย่างเสียงนกหวีด เสียงนกหวีดนะครับ จะมีลักษณะเสียงที่แหลมนะครับ แหลมกว่าเสียงตีระฆัง ที่เป็นเสียงทุ้มนะครับ จากตัวอย่างเสียงที่ครูให้เด็กๆฟังไปแล้วนะครับ ครูสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ เสียงมีทั้งหมด 6 ลักษณะด้วยกันนะครับ ครูจะจับคู่ให้เป็น 3 คู่นะครับ เด็กๆจะได้จำได้ง่ายขึ้นนะครับ 1. เสียงดัง 2. เสียงเบา 3. เสียงยาว 4. เสียงสั้น 5. เสียงทุ้ม และ 6. เสียงแหลมนะครับ คู่ที่1นะครับ เสียงดังคู่กับเสียงเบา คู่ที่2นะครับ เสียงยาวคู่กับเสียงสั้น และคู่ที่3นะครับ เสียงทุ้มคู่กับเสียงแหลมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูหมอกต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
การบ้านนะคะ ให้นักเรียนพูดถึงเสียงของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอเพื่อพูดถึงคุณลักษณะของเสียงนะคะ ตัวอย่าง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เมื่อนักเรียนแนะนำตัวของนักเรียนเสร็จแล้ว นักเรียนก็ยกตัวอย่างของสิ่งของ และอธิบายคุณลักษณะของเสียงนะคะ แล้วนำมาส่งที่ไลน์ของห้องเรียนนะคะ คุณครูหยกก็จะได้ให้คะแนนเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ